การทำร้ายเพียงจิตใจมารดาบิดาให้ต้องชอกช้ำเสียใจ ก็เป็นกรรมไม่ดีของผู้เป็นลูก ย่อมต้องได้รับผลไม่ดี แห่งกรรมนั้นแน่นอน สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก หมู่บ้านที่คนไทยส่วนใหญ่รู้จักกันในปัจจุบันก็คือหมู่บ้านจัดสรร ทั่วประเทศมีหมู่บ้านจัดสรรเป็นหมื่นเป็นแสนแห่ง ไม่ต้องอธิบายก็รู้ว่ารูปร่างหน้าตาหมู่บ้านแบบนี้น่ะเป็นยังไง ผิดกับหมู่บ้านสมัยที่คุณภาคภูมิยังหนุ่มๆ อยู่จังหวัดตราด บ้านแต่ละหลังอยู่ห่างกัน ขนาดที่ว่าตะโกนเรียกกันยังไงก็ไม่ได้ยิน ทุกบ้านมีสวนไว้ทำกินของตัวเอง แต่แปลกอยู่อย่าง ตรงที่ถึงแม้ว่าบ้านจะอยู่ห่างกัน แต่ก็ไปมาหาสู่กันเสมอ รู้จักกันดีว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยมีใครอยู่บ้าง แล้วก็คบหากันเหมือนญาติมิตร ใครแก่กว่าก็เรียกลุงป้าน้าอา ยามเดือดร้อนขาดเหลืออะไรก็ช่วยเหลือกัน ขนาดคนนิสัยแย่ๆก็ยังมีคนคบหาไม่ทอดทิ้งกัน ก็เพราะว่าเห็นกันมาตั้งแต่ยังเล็กๆ คนที่ว่านิสัยแย่เนี่ย คุณภาคภูมิเล่าให้ฟังว่ามีอยู่2คนที่หมู่บ้านของแก เป็นผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่ง ตอนนั้นนะพวกเขาอายุราวๆประมาณ20 รุ่นราวคราวเดียวกับคุณภาคภูมิ ฝ่ายชายชื่อว่าไอ้สอน ฝ่ายหญิงชื่อว่านางต้อม นางต้อมเนี่ยรูปร่างหน้าตาพอดูได้ ผิวขาวเจ้าเนื้อนิดๆ ตอนแตกเนื้อสาวผู้ใหญ่บ้านก็จับให้แต่งงานกับชายคนหนึ่งที่อายุมากกว่าเกือบ20 ปี เป็นเจ้าของที่ดินหลายสิบไร่ เป็นโสด แล้วก็เป็นลูกโทนคนเดียวของตระกูล คือผู้ใหญ่ของนางต้อมเนี่ย กะว่ายังไงซะ ผัวแก่ก็ต้องตายซะก่อนเมียสาว สมบัติที่จะได้ก็คือที่ดินที่จะต้องตกเป็นของนางต้อมแน่ๆ ส่วนไอ้สอนที่ว่าเนี่ยเป็นคนไม่เอาถ่าน พ่อแม่ทำสวนก็ปล่อยให้พ่อแม่ทำไม่เคยช่วยเหลืออะไร ใช้เวลาว่างกินเหล้าเที่ยวเตร่เล่นการพนัน ใครไม่รู้ก็อาจจะสงสัยว่าเอาเงินมาจากไหน ทำไมถึงใช้เงินอย่างนั้นได้ แต่คนที่รู้อย่างคุณภาคภูมิเนี่ยรู้แล้วก็ต้องเงียบไว้ เพราะว่าไอ้สอนเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียนหนังสือรุ่นเดียวกัน แล้วก็เป็นคนคุ้มดีคุ้มร้าย ก่อนที่นางต้อมจะแต่งงานมีครอบครัวเนี่ย ความลับที่คุณภาคภูมิรู้ก็คือนางต้อมเนี่ยลักลอบแอบได้เสียกับไอ้สอนอยู่เป็นประจำ ตั้งแต่เป็นเด็กวัยกระเตาะ นางต้อมแต่งงานแล้วก็ยังแอบลักลอบได้เสียกันกับไอ้สอนอยู่ไม่รู้จบรู้สิ้น เคยถามกับไอ้สอนว่าไม่กลัวจะโดนผัวเขาฆ่าทิ้งหรือยังไง ไอ้สอนก็บอกว่าไอ้ผัวขี้โรคอย่างไอ้ต้นน่ะเหรอ ฉันไม่หักคอหมกสวนก็ดีเท่าไหร่แล้ว ไอ้สอนมันว่าอย่างนั้น เพราะว่านางต้อมเนี่ยเคยพูดว่าผัวตัวเองอะขี้โรค อยากจะให้ตายเร็วๆ จะได้ขายที่ขายทางแล้วก็หนีไปอยู่กับไอ้สอนที่จังหวัดอื่น แต่ไอ้สอนเนี่ยก็ไม่เหี้ยมพอถึงขั้นเป็นฆาตกร ความต้องการของนางต้อมเนี่ยก็เลยต้องเป็นหมัน นอกจากการลักลอบเป็นชู้กันแล้วนางต้อมยังมั่วผู้ชายที่เห็นว่าหน้าตาดีอยู่เป็นประจำ ตอนนั้นผัวแก่อายุประมาณ40เศษๆเนี่ยนางต้อมอายุเพิ่งจะ20กว่าๆเท่านั้นแต่ผ่านผู้ชายมาเยอะแยะเคยมีหลุดตั้งท้องแล้วก็หลบไปทำแท้งที่จังหวัดอื่น2 ครั้งโดยที่ผัวไม่ระแคะระคายเพราะว่านางต้อมเนี่ยมีเปลือกนอกเหมือนกับคนดีพูดจาฉะฉานตรงไปตรงมาพูดอะไรก็ทำให้ผัวเชื่อไปหมด เงินที่กอบโกยมาจากผัวนั่นแหละเอามาแบ่งให้ผัวคนแรกก็คือไอ้สอนเอาไปใช้สอยกินเหล้าเล่นการพนันมือเปิบ คนอย่างไอ้สอนถ้าเหล้าเข้าปากเนี่ยจะดุร้ายพ่อแม่บ่นว่าเรื่องกินแรงพี่น้องเอาแต่สบายคนเดียวไม่ช่วยทำสวนทำไร่วันหนึ่งก็บ่นขึ้นมาตอนโพล้เพล้กำลังนั่งล้อมวงกินข้าวไอ้สอนก็เกิดอารมณ์โมโหลุกขึ้นเตะชามข้าวแม่กระเด็นพ่อก็ร้องด่าไอ้สอนก็ยกชามแกงสาดใส่พ่อพี่น้องที่เป็นผู้ชายเห็นแล้วก็ทนไม่ได้ก็พากันขับไล่ชกต่อยจนไอ้สอนต้องเผ่นออกจากบ้านไป หลังจากเย็นวันนั้นพี่น้องท้องเดียวกันก็กลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตไอ้สอนหลบไปอยู่ที่บ่อนในตัวจังหวัด เคยแอบมาดักทำร้ายพี่ชายอยู่ 2-3 หนพ่อแม่เห็นว่าเหลือขอนักก็เลยประกาศตัดขาดกับไอ้สอนโผล่มาเมื่อไหร่จะถือว่าเป็นโจรปล้นบ้านแจ้งตำรวจจับทันที ไอ้สอนจอมทรพีก็เลยหายหน้าหายตาไปจากบ้านไม่ย้อนกลับมาอีก ส่วนนางต้อมเนี่ยนับวันก็ยิ่งมากรักมีแต่เพิ่มมากขึ้นขนาดลักลอบเป็นชู้แม้แต่กับคนงานทำสวนกลางวันแสกๆเผอิญวันนั้นน่ะไอ้สอนแวะไปหาที่ที่เคยนัดพบกันประจำแต่ไปเจอนางต้อมกำลังเล่นชู้อยู่กับคนงานไอ้สอนเกิดโมโหจัดลืมตัวลืมว่าตัวเองไม่ใช่ผัวที่ถูกต้องตามกฎหมายกระโดดเตะนางต้อมกับคนงานจนแทบสลบคาแข้งแต่ก็แปลกที่พวกเขายังมีสัมพันธ์ลับๆกันอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับคนชั่วที่ยอมรับความชั่วของอีกฝ่ายได้ แล้วก็เหมือนกับคู่เวรคู่กรรมที่ทำให้ฆ่าไม่ตายขายไม่ขาดผูกพันได้เสียกันมาตั้งแต่ยังเด็ก โตเป็นผู้ใหญ่มีครอบครัวก็ยังไม่ห่างหายไปจากชีวิตของกันและกัน ราวๆ10 ปีต่อมาที่อู่ตะเภาสัตหีบที่นั่นลือกระฉ่อนว่าเป็นแหล่งทำเงินทำทองเนื่องจากว่ามีทหารอเมริกันมาตั้งฐานทัพ ใครที่มีนิสัยเป็นนักเสี่ยงโชคก็จะเดินทางไปขุดทองที่สัตหีบกันเป็นแถวๆสมัยนั้นคุณภาคภูมิก็คือหนึ่งในนักเสี่ยงโชคที่ว่าเพราะรู้จักไอ้สอนว่าที่อู่ตะเภาเนี่ยมีเงินดอลลาร์สะพัดวันหนึ่งหลายล้านดอลลาร์ เจ้าสอนไปตั้งตัวเป็นเซียนพนันโกยเงินจากนักเสี่ยงโชคอีกต่อหนึ่ง กลับหมู่บ้านมาเยี่ยมนางต้อมแต่ละทีก็มีเงินติดกระเป๋ามาเป็นฟ่อน เคยพาคุณภาคภูมิไปเลี้ยงดูปูเสื่อที่ตัวเมืองตราด แล้วก็เล่าให้ฟังถึงช่องทางหารายได้ ก็บอกว่าอย่างเองเนี่ยรูปร่างกำยำสูงใหญ่ใจถึง ไปคุมบาร์ผีดีกว่า ได้เงินดี บาร์ผีที่นั่นน่ะโกยเงินจากพวกทหารแล้วจะรวยไม่รู้เรื่อง แต่ปัญหาก็คือพวกตังเกไทยเราเนี่ยแหละ ชอบยกพวกตีกันกับทหารฝรั่ง ถ้าเองเอาพวกตังเกอยู่เนี่ย ขอเงินเดือนสัก 5,000 เขาก็กล้าให้ เงิน 5,000 สมัยอู่ตะเภายังเฟื่องเนี่ย ถือว่าก้อนใหญ่มาก ตอนนั้นข้าราชการชั้นตรีบรรจุใหม่ เพิ่งจะ 800 บาทเท่านั้นเอง ทหารจบโรงเรียนทหารติดยศร้อยตรี เงินเดือนก็แค่ 1,200 บาทเท่านั้น คุณภาคภูมิก็เลยตกลงไปสัตหีบพร้อมกับไอ้สอน เขาพาไปฝากทำงานที่บาร์ผีที่มีขนาดใหญ่ มีผู้หญิงที่บาร์หากินกับฝรั่งเป็นร้อยๆคน ไอ้เรื่องทำสวนเนี่ยให้ลูกเมียที่บ้านช่วยดูแลกันไปก่อน ส่วนคุณภาคภูมิก็ขอเวลาไปขุดทองสัก 2-3 ปีว่างั้น ไปอยู่สัตหีบได้ไม่นานก็นึกไม่ถึงว่าต่อมาเนี่ยนางต้อมจะอพยพตัวเองมาเช่าบ้านอยู่กับไอ้สอน แล้วก็อยู่ใกล้บ้านเช่าของคุณภาคภูมินั่นแหละ ถามว่าหนีผัวแก่มาทำไม ไม่อยากได้มรดกแล้วหรอ นางต้อมก็บอกว่า ดวงมันพาจน วันหนึ่งผัวแก่เกิดจับได้คาหนังคาเขาว่านอนกับคนงานทำสวน ก็เลยถูกไล่ออกจากบ้าน ตัดขาดความเป็นผัวเป็นเมีย แถมป่าวประกาศให้คนรู้กันทั้งหมู่บ้าน ก็เลยรู้สึกอับอายขายหน้า ก็เลยหนีตามไอ้สอนมาอยู่ที่สัตหีบ พอมาอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน ไอ้สอนที่ว่าเล่นการพนันเก่งๆอยู่ ฝีมือก็เกิดตกยังไงไม่ทราบ ปรากฏว่าเล่นเสียมากกว่าได้ สถานการณ์ที่บ้านก็ทรุดหนัก ชนิดที่ว่าอดมื้อกินมื้อเลยทีเดียว นางต้อมทนความอดอยากไม่ไหว ก็ตัดสินใจไปสมัครเป็นนางเสิร์ฟที่บาร์ ซึ่งมีอยู่เกลื่อนกลาดในย่านโลกี มีทหารอเมริกันมาใช้บริการทั้งชั่วคราวทั้งค้างคืน หรือเช่ากันเป็นรายเดือนรายปี หรือที่เรียกกันว่าเมียเช่านั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่สวยถูกรสนิยม มันถึงจะยอมเลือกเอาเป็นเมียเช่า ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเลือกสาวตาตี่ไม่มีสันจมูก ไอ้ที่สวยๆแบบคนไทยชอบน่ะ พวกทหารเขาไม่ชอบ เคยลองถามดูแล้วถึงรู้ว่าผู้หญิงแบบเนี้ยเอาใจเก่ง ฝรั่งก็ชอบให้คนเอาใจ เพราะพวกมันมาลบจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ชะตากรรมตัวเอง สำหรับนางต้อมเนี่ยเป็นนางเสิร์ฟได้ไม่ถึง2 เดือนก็ขยับฐานะเป็น partner ประจำบาร์ เพราะนิสัยชอบผู้ชายอยู่แล้ว เห็นฝรั่งรูปร่างสูงใหญ่ถูกสเปคเนี่ย จะเสิร์ฟแค่อาหารอย่างเดียวก็จะดูกระไรอยู่ ก็เลยเอาตัวเป็นอาหารเสิร์ฟไปด้วย นางต้อมหาเงินคล่องเอาการมีทหารทั้งผิวขาวผิวดำหิ้วไปหลับนอนทุกคืนรายได้เวลานั้นอย่างน้อยถึง 30,000 บาท ไอ้สอนก็อยู่ดีมีสุขด้วยเงินของเมียตอนนี้ต้องเรียกว่าเมียเพราะว่าอยู่ด้วยกันออกหน้าออกตาแล้ว แล้วสิ่งที่คุณภาคภูมิก็ยังงงอยู่จนถึงเดี๋ยวนี้ไอ้สอนไม่เคยหึงหวงเมียตัวเองเลยเมียไปหลับนอนกับฝรั่งก็ไม่สนใจขอแค่มีเงินไว้ให้เขากินเหล้าเล่นการพนันก็พอใจแล้ว ฝ่ายนางต้อมก็ไม่ถือสาที่ผัวใช้เงินเปลืองแล้วก็ไม่เคยคิดจะเก็บหอมรอมริบเหมือนกับนักเสี่ยงโชคคนอื่นๆเวรกรรมมันบังตาหรือยังไงก็ไม่รู้ วันหนึ่งไอ้สอนไปบ่อนเช่นเคยเกิดมีเรื่องบาดหมางกับนักพนันแปลกหน้าที่มาจากถิ่นอื่นเกิดการต่อสู้กันขึ้นไอ้สอนสู้ไม่ไหวเพราะตัวคนเดียวฝ่ายตรงข้ามเขามากันหลายคนโดนซ้อมสะบักสะบอมสลบคาที่คนรู้จักที่บ่อนต้องแบกไอ้สอนใส่รถบรรทุกมาทิ้งไว้ที่หน้าบ้าน ไอ้สอนนอนซมไข้ขึ้นอยู่บ้านเป็นเดือนๆประจวบกับนางต้อมเนี่ยตั้งท้องท้องไม่มีพ่อเพิ่งไปทำแท้งมาก็ต้องมารักษาตัวเป็นเดือนๆเช่นกัน ตกลงว่าไม่มีรายได้เข้าบ้านแม้แต่บาทเดียวมีแต่รายจ่ายล้วนๆต้องออกปากหยิบยืมคุณภาคภูมิไปถึง 2,000 นอกจากนั้นคุณภาคภูมิยังต้องเป็นภาระส่งข้าวส่งน้ำให้กับพวกเขาที่นอนป่วยอยู่อีก ที่ช่วยก็เพราะว่ารู้จักกันมาตั้งแต่ยังเด็กๆไม่งั้นก็เลิกยุ่งไปนานแล้ว ส่วนไอ้สอนพอฟื้นขึ้นมาจากการบาดเจ็บก็กินเหล้าเข้าบ่อนต่อตามนิสัยโดยยืมเงินคุณภาคภูมิอีก500เข้าบ่อนบอกว่าถ้าหาเงินได้สักก้อนเนี่ยจะขอบวชสักพรรษา คุณภาคภูมิก็ดีใจที่เพื่อนรู้จักกลับเนื้อกลับตัวถึงขั้นออกบวช แต่ไม่กี่วันต่อมาไอ้สอนเคราะห์ร้ายยิ่งกว่าคราวที่แล้วคนของทั้งบ่อนที่รู้จักกันมาเล่าให้คุณภาคภูมิฟังว่าไอ้สอนเนี่ยเล่นไพ่แบบโกงไปโกงมาเพราะคิดว่าตัวเองมีชั้นเชิงเซียนเผอิญอีกฝ่ายก็เซียนเหมือนกันก็เลยจับไตได้กฎของนักเลงพนันถ้าจับได้ว่าโกงก็จะต้องตัดอวัยวะสั่งสอนปกติก็จะตัดแค่นิ้วหรืออย่างมากก็แค่ฝ่ามือแต่เนี่ยดันตัดขาขวาของไอ้สอนทิ้งไปข้างหนึ่งเลยโดยใช้มีดทหารอเมริกันนั่นแหละตัด มีดแบบนั้นทำขึ้นเป็นพิเศษคมกริบชนิดที่ฟันต้นกล้วยใหญ่ๆขาดออกเป็น2ท่อนได้ เมื่อนำมาใช้ฟันขาคนมันก็ขาดทันตาเห็น เมื่อขาขาดเลือดก็พุ่งไหลเป็นน้ำพุแถมพาไปโยนทิ้งที่แสมสารไอ้สอนกลายเป็นศพเพราะว่าเลือดไหลไม่หยุดและก็ไม่มีใครช่วยพาส่งโรงพยาบาล ทีนี้ก็จำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณภาคภูมิต้องเป็นธุระนำศพของเขาส่งคืนบ้านพ่อแม่ที่จังหวัดตราด พ่อแม่ถึงจะเกลียดจะโกรธยังไงก็เห็นความเป็นลูกก็ทำศพให้จนเสร็จเรียบร้อย คุณภาคภูมิก็กลับมาที่สัตหีบนั่งคิดถึงพฤติกรรมของไอ้สอนที่แล้วมาก็พบว่าไม่เคยมีความดีอะไรเลยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างมีแต่ชั่วขนาดหนักเตะชามข้าวใส่แม่เอาแกงร้อนๆลาดสาดพ่อ เป็นลูกทรพีที่ยากจะหาใครเทียบเท่าในเรื่องของความชั่วแถมด่าพ่อแม่เสียหายๆจนไม่อยากจะเอามาบรรยาย เมื่อถึงคราวดวงดับชะตาตกก็มีเหตุให้ต้องถูกตัดขาข้างที่เตะชามข้าวแม่ จะว่าเป็นความบังเอิญก็ไม่น่าบังเอิญคงจะเป็นเพราะเวรกรรมที่ตามทันซะมากกว่า ฝ่ายนางต้อมเนี่ยผัวตายทั้งคนก็ไม่ยักเสียใจร้องไห้อะไรเหมือนกับเมียคนอื่นยังคงหากินเป็น partner อยู่ในบาร์ตามปกติ หากินกับพวกฝรั่งได้เงินดีไม่หากินกับคนไทยหรอกเพราะว่าคนไทยด้วยกันไม่สู้ราคาเวียนว่ายอยู่บนถนนสายโลกีอยู่แถวนั้นสักพักใหญ่แต่ว่าคนละแห่งกับบาร์ที่คุณภาคภูมิทำหน้าที่ควบคุมอยู่ วันหนึ่งนางต้อมเล่าว่ามีผู้ชายไทยมาติดพันประมาณว่าเห็นแล้วถูกใจตรงสเปคอยากจะให้เลิกอาชีพนี้แล้วไปอยู่เป็นเมียเขาที่บ้านย่านแสมสาร ช่วงนั้นมีข่าวแว่วมาว่าทหารอเมริกันแพ้สงครามกำลังจะยกเลิกฐานทัพอู่ตะเภาอพยพกันกลับบ้านกลับเมืองนางต้อมไม่เชื่อข่าวลือและถือว่าตัวเองยังสาวยังสวยไม่ยอมไปอยู่กินกับชายไทยที่เป็นทางเลือกใหม่ยังคงหากินกับฝรั่งตามเดิมแล้วก็ติดยาเสพติดอย่างหนัก ความร้ายกาจของยาเสพติดที่นางต้อมติดเนี่ยทำลายระบบประสาทอย่างแรงคนติดก็จะประสาทตายด้านเวลาเดินก็จะเดินทื่อๆอย่างกับหุ่นยนต์จะหันไปทางไหนก็ต้องหันทั้งตัว ช่วงที่ฝรั่งยังอยู่ก็พอมีเงินซื้อเสพอยู่ตลอดแต่พอฝรั่งอพยพกลับสหรัฐไปแล้วกิจการต่างๆก็อลหม่านเจ้าของกิจการก็ทำตัวไม่ถูกนักเสี่ยงโชคก็เดินทางกลับภูมิลำเนา เหลือแต่คนบนถนนสายโลกีที่ยังมีความหวังลมๆแล้งๆว่ากิจการยังไปได้สวยด้วยลูกค้าคนไทยด้วยกัน แต่ความจริงอย่างที่รู้ๆก็คืออยู่ต่อไปอีกพักเดียวก็ต้องเลิกเพราะทนภาวะเงินไหลออกไม่ไหว คุณภาคภูมิเองก็เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดตราดมีเงินออมก้อนหนึ่งนำมาเป็นทุนซื้อที่เพิ่มแล้วก็ทำสวนต่อไปตามเดิม ฝ่ายนางต้อมหายเงียบไปเป็นเดือนๆต่อมาก็ซมซานกลับมาบ้านเหมือนกันสภาพที่เห็นก็คือสติเลื่อนลอยตอนพอจะมีสติก็ถามว่าทำไมเป็นแบบนี้นางต้อมก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขาตั้งท้องครั้งสุดท้ายก่อนที่ทหารจะอพยพกลับไป เสร็จแล้วก็ตัดสินใจแวะไปทำแท้งเจ้าประจำปรากฏว่าท้องเนี้ยพอทำแท้งแล้วก็เลือดไหลไม่หยุด หมอเถื่อนก็กลัวความผิดที่ตัวทำแท้งแล้วกำลังจะมีคนตายในบ้านถ้าตำรวจรู้เข้ามีหวังติดคุก ก็เลยวิ่งออกมาเรียกรถให้พาคนป่วยไปส่งโรงพยาบาล รถสองแถวตรงนั้นมีเป็นร้อยๆคันแต่ไม่ยอมไปส่งบอกว่าเดี๋ยวตายในรถแล้วจะซวยรถเขาเผอิญมีแท็กซี่ใจดีคันหนึ่งผ่านมาทางนั้นแล้วยอมพาไปส่งโรงพยาบาลเขาก็แค่ให้น้ำเกลือแล้วก็บอกให้พาไปส่งโรงพยาบาลที่ตัวเมือง พอมาส่งหมอก็รับตัวไว้เรียบร้อยรถแท็กซี่ก็ขอตัวกลับ ปรากฏว่าเรื่องเลือดไหลไม่หยุดเนี่ยหมอช่วยได้แต่ว่าที่ช่วยไม่ได้ก็คือมะเร็งในช่องท้อง นางต้อมเนี่ยออกจากโรงพยาบาลก็ไม่มีทางไป อาการที่ติดยาเสพติดก็ยังค้างคาอยู่คิดไปคิดมายอมบากหน้าสู้กับความอายที่ผัวแก่เคยประจานว่ามีชู้กลับมาบ้านที่จังหวัดตราดขอฝากผีฝากไข้ไว้กับญาติพี่น้อง หลายเดือนต่อมานางต้อมอาการกำเริบญาติพาส่งโรงพยาบาลแล้วไปเสียชีวิตที่นั่น ตอนทำศพที่วัดเนี่ยมีคนไปฟังสวดนับหัวได้ เพราะว่าคนชนบทเขาถือกันมากเรื่องคบชู้สู่ชายยิ่งมีชู้เยอะๆอย่างนางต้อมเนี่ยเขายิ่งรังเกียจตายแล้วก็ไม่อยากจะไปเผาผีให้เป็นเสนียดจัญไรติดตัวว่างั้น เวรกรรมความชั่วนางต้อมสร้างมาเองถึงคราวเวรกรรมตามสนองแม้กระทั่งตายก็ยังตายอย่างน่าสังเวชส่วนผัวแก่ที่ว่าขี้โรคเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่อยู่ดีมีสุขยิ่งกว่าตอนอยู่กับนางต้อมด้วยซ้ำ วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่ว่าการทำร้ายเพียงจิตใจมารดาบิดาให้ต้องชอกช้ำเสียใจ ก็เป็นกรรมไม่ดีของผู้เป็นลูกย่อมต้องได้รับผลไม่ดีแห่งกรรมนั้นแน่นอน สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก